สวัสดีฮะมารับชมมวยดังในอดีตแล้วนะครับมา สมัยนั้นรามอนแลกเกอร์นี่ดังมากครับ คู่นี้แสงเทียนแสงเทียนน้อยกับรามอนแดกเกอร์นะครับมา ชกกันนี่ไม่ทราบปีพศครับแต่ว่ามันฮะคู่นี้ประวัติศาสตร์เลยครับมา เจอกันครับยอดมวยนะฮะระดับยอดมวยเจอกันฮะ ดูเกมมันชกยกที่หนึ่งครับมา เตะขวาครับแสงเทียนน้อยมวยครบเครื่องนะฮะ รามอนแดกเกอร์นี่มวยหมัดคมนะครับมาครบสูตรครับถีบถีบขวาถีบหน้าแสงเทียนน้อยครับมาเตะขวาคืนครับแสงเทียนน้อยโอ้โห มาดีครับ จังหวะมา ปั่นหัวตัวเท่าครับรามอนแดกเกอร์นี่หมัดคมฮะเตะซ้ายหลุดครับ เตะซ้ายคืนครับแสงเทียนน้อยมา มา รามอนนี่ รอหมัดนะฮะเตะเตะขวาครับมา แสงเทียนน้อยนี่กาดสูงครับเก็บคองอค้างหมดฮะ รู้ว่าเจอไม่หมัดครับเตะขวาครับมาติดฮะ ยกแรกอยู่นะครับมา คู่นี้ชกกันที่ต่างประเทศนะครับมา เตะซ้ายก็หลุดครับ เดินเข้าหาครับรามอนเดกเกอร์ เจ้ากังหันนะครับต่อยขวาครับมาแสงเทียนน้อย ถีบออกฮะ ถีบหน้าคืนครับมา เดินจิกเข้าหาฮะ โอ้ยเอาดึงแกมาเหวี่ยงออกเตะขวาครับรามอนสวยฮะมาตีขวาคืนครับแสงเทียนน้อย โอ้ยดับศอกโอ้ยโดดศอกใส่แล้วครับ กลางกระหม่อมฮะเตะขวาอีกทีครับมา สวยฮะ สับศอกซ้ายครับแสงเทียนน้อยต่อยขวาครับมาเอา เตะขวาคืนครับมา อืม ระดับ ยอดมวยนะสมัยนั้น เตะขวาเตะซ้ายหลุดครับแดกรามอน มาเตะขวาเจาะยางรามอนจะมา แสงน้อยจับแล้วเหวี่ยงซ้ายฮะ กระแทกซ้ายเข้าไปครับมา นี่ดันศอกออกมาครับแสงเทียนน้อยสวยฮะเตะขวาครับ อืมแกกัดฟันนะครับรามอน เตะขวาครับโอ้ยต่อยซ้ายออกจังหวะออกมาอันตรายนะครับรามอน อุ้ยสับศอกขวาครับแสงเทียนน้อยฮะมา เล่นศอกของมีคมแล้วครับ ดันศอกซ้ายครับต่อยขวาฮะสวยมา รามอนโยกหัวบอกไม่มีอะไรฮะ มา เตะซ้ายหลุดครับ มา ถีบออกฮะรามอนเดินเข้าหาครับ มา โดดเข่าไปหนึ่งทีครับ ศอกซ้ายสวยฮะมา หักพวงมาลัยไปเลยนะครับ ตีครับตี แยกฮะสไตล์นี้ แยกก่อนครับมา หมดยกที่หนึ่งครับ อืมต่อดูเกมการชกยกที่สองครับ มา รามอนเดินฝ่ายเข้าหาอยู่นะฮะ เป็นฝ่ายเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับเตะซ้ายครับแสงเทียนน้อยครับเตะขวาหลุดครับ รามอน โยครับโยครับต่อยขวาครับสวยเข้ามาแสงเทียนน้อย รามอนนี่รอหมัดรอจังหวะออกหมัดนะฮะถีบหน้าหนึ่งทีครับโอ้โห หน้าสะบัดนะครับว่าแสงเทียนน้อย ถีบออกฮะโอ้ถีบคืนครับมาถีบคืนครับเอาเหมือนกันครับแสงเทียนน้อยมา กลัวที่ไหนครับ เตะขวาครับสวยครับมาวางแข้งขวาได้สวยครับแสงเทียนน้อย ถีบออกเข้ามาให้เข้าใกล้ฮะรอจังหวะเตะครับโอ้ถีบหน้าครับมาเตะขวาคืนครับรามอน เตะขวาครับแสงเทียนน้อยครับมา อาวุธทันกันครับอาวุธต่อยขวาสวยฮะ ดันศอกซ้ายครับมา เล่นศอกครับแสงเทียนน้อย อยากจะเห็นแผลรามอนครับเตะขวาโอ้โหสวยครับวางแข้งต่อยขวาคืนครับเตะขวาครับมา มาไปยักหน้าบอกมามาดันศอกซ้ายครับอุ้ยยับหนึ่งทีฮะ รามอนกัดไม่ปล่อยครับบี้เข้ามาฮะต่อยซ้ายครับสวยฮะ สับศอกขวาครับแสงเทียนน้อยอืยอดมวยในตำนานนะฮะ แสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์ครับ ถีบออกฮะ มาจังหวะ จะต่อยหมัดไม่ได้ต่อยครับต่อยขวาครับแสงเทียนน้อยสวยฮะชิงจังหวะออกก่อนครับสวยฮะ สองหมัดฮะ โอ้จังหวะศอกกลับสวยมาก อือหือพึ่งโอ้ยโดนศอกอีกสวยฮะโอ้โหครบเครื่องครับแสงเทียนน้อย ต่อยขวาครับอือหือ มาใช้อาวุธได้ครบเลยครับโอ้ยเข่าสวยฮะสวยฮะโอ้โหแทง แทงลิ้นปีนะครับมายอดอกฮะ อือหือวนออกครับสวย รามอนเดินเข้าหาไม่สนฮะ ผมต้องการมาบู๊เข้ามารามอน โอ้โหสับศอกขวาครับมาเดินเข้ามาฮะ เดินเข้ามาครับโอ้โหตั้งศอกรอแล้วครับแสงเทียนน้อย แกไม่สนใจแล้วไม่เจ็บไม่อะไรมาแกจะเดินบี้อย่างเดียวเตะขวาสวยฮะ จังหวะโยนเข้าครับมา มา เตะขวาครับรามอน ถีบออกครับแสงเทียนน้อย จังหวะอัปเปอร์คัตขวาสวยครับมาโอ้โหเลือกเป้าเลยครับ เอาสวยฮะ มาจังหวะดีนะครับแสงเทียนน้อยสับศอกขวาครับ รามอนก็อึดจริงๆครับเดินเข้ามาไม่สนใจฮะ หมดยกที่สองครับอืมต่อดูเกมการชกยกที่สามครับ คู่นี้ชกกันห้ายกนะครับต่างประเทศครับชกที่ต่างประเทศนะครับแสงเทียนน้อย ถีบพับมา เหมือนเดิมครับรามอนเป็นฝ่ายเดินเข้าหาเหมือนเดิมฮะ เตะซ้ายครับมา เตะขวาครับ โอ้ยเตะมาจังหวะเตะ ของรามอนนี่น่ากลัวนะฮะ โอ้สับศอกขวาครับมาดันศอกขวาเข้าไปโอ้ย แตกครับโอ้โหเอาแล้วครับมาเห็นแผลจริงๆฮะ โอ้แพทย์สนามดูครับ มา เล่น เปิดศอกมา เห็นแผลแล้วครับ รามอนโดนนะกลางกำมอมเลยนะครับ คมครับศอกแสงเทียนน้อย ต่อยได้ไหมครับน่าจะได้นะ โอ้เย็บสดหรือเปล่าครับ โอ้สมัยนั้นนะฮะ โอ้เย็บเย็บสดครับ มา โหดจริงๆฮะเลือด โอ้โห เย็บกันกลางเวทีเลยครับมา ศอกเดียวครับแสงเทียนน้อย ได้เรื่องฮะ ดู ปัจจุบันคู่นี้เสียชีวิตทั้งคู่แล้วนะครับ แต่มาย้อนดูสไตล์การชกของคู่ประวัติศาสตร์ครับคู่นี้มา ต่อครับ ได้เลือดแล้วครับเตะขวาครับแสงเทียนน้อย โอ้ยรามอนถีบคืนฮะสับศอกขวาอีกแล้วครับมา เปิดแล้วเปิดอีกครับสับศอกขวาครับสวยครับแสงเทียนน้อยมา สับศอกอีกแล้วครับ ต่อยขวา เอา ขวาครับ รามอนเดินเข้าหาเดินไว้นะครับ อยากจะต่อยครับแต่ไม่ได้ต่อยสักที สับศอกขวาครับสวยมา จังหวะแกดันศอกดันศอกนี่ครับ ได้เรื่องฮะ ดันศอกซ้ายครับ เล่นศอกแล้วครับแสงเทียนน้อยสวยฮะ เตะขวาครับ ต่อยขวามา มา มาเป็นชุดเลยครับคราวนี้ ยับซ้ายสวยฮะมากระแทกเข้าไปฮะ เตะขวาอีกที จังหวะต่อยไม่ถึงไม่โดนครับมา อย่าให้โดนนะฮะรามอนนี่หมัดหนักครับโอ้โหศอกขวามาแล้วครับ จังหวะต่อยขวาครับสับศอกซ้ายครับ เอา ต่อยขวาฮะ มา โอ้เตือนพี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงเข้ามาใน บนเวทีครับ ไม่ได้นะต่อครับมา อุยสับศอกขวาฮะสับศอกขวาอีกทีมา มา เล่นมีดนะครับแสงเทียนน้อยต้องการปิดเกมไว้ครับโอ้ย ดันศอกเข้าไปครับมา เตะซ้ายหลุดโอ้ยต่อยหลุดครับโอ้โห จังหวะสปริงต่อไปต่อยนะฮะรื่นครับ เตะขวาสกัดไว้ฮะแสงเทียนน้อย มาแกต่อยอุ้ยโอ้โห กระโดดสับศอกครับมาลงกลางกระหม่อมอีกแล้วครับ อืมโอ้ยโดนแข้งเข่าซ้ายออกคืนออกมาฮะ จังหวะจะศอกกลับนะครับ มาแสงเทียนน้อยครบเครื่องฮะ สับศอกซ้ายครับมาสวยฮะ ต่อยขวาครับอือหือ สับศอกอีกแล้วครับมาเอา แลกกันสนั่นนะฮะ หมดยกที่สามครับอือหือมาตองดูเกมยกที่สี่ฮะ คู่นี้ชกกันห้ายกนะครับ มา รามอนไม่เดินนะครับเอายังไงฮะ ต้องเดินหรือเปล่าครับ ต้องเดินเข้ามาฮะถีบออกครับ เตะขวาครับสวย ถีบถีบอย่างเดียวครับอ่า ไม่เข้าไกลแล้วฮะ ถีบออกครับมา เรียมมวยไทยเอาเอา ฮุกซ้ายขึ้นไปครับเตะขวาคืนมาแสงเทียนน้อย เย็บออกฮะ ถีบมา เอายังไงฮะ รามอนไม่เดินนะครับเอา ถีบครับโอ้ยถีบจนจุกฮะ เตะขวาครับรามอน แสงเทียนถีบออกเหมือนกันครับสับศอกขวาครับมาสวย มีจังหวะออกศอกอย่างเดียวนะฮะ เดินเข้าหาครับ แสงเทียน มาไปรามอนไปชะงักเกมยกที่สี่นะครับไม่เดินครับมา ถีบออกเอา ต่อยขวามาชิงออกขวาก่อนสวยฮะ แสงเทียนน้อยครับดูจังหวะออกอาวุธนะครับ มวย ไอ คิว นะฮะ ต่อยซ้ายไม่โดนไม่ถึงนะฮะ โอ้โยนเข่าขวามา หักออกมาบิดออกบิดทิ้งเลยนะครับรามอน เตะขวาครับรามอน โอ้จังหวะออกหมัดมาโดนครับมาแต่ทนได้ครับแสงเทียนน้อยต่อยขวาคืนฮะ ถีบหน้าหนึ่งทีครับโอ้โห เอา แม่สวยครับเตะรวบเลยครับอือหือ ยืนขาคู่ล้มไปนะฮะ มา รามอนไม่เดินครับมา เอา เตะขวาหนึ่งทีครับเตะซ้ายคืนครับรามอน โอ้ยแค่เตะขวาครับมา แสงเทียนน้อยยังนิ่งนะครับ รอจังหวะตอบนะครับ มาแล้วดันศอกขวาเข้าไปฮะ แท็กซ้ายออกมา ต่อยขวาครับตีครับ เข้าเหลี่ยมพอดีฮะเหลี่ยมล่องเข่าฮะ หมดยกที่สี่ครับตอนเกมยกสุดท้ายครับยกที่ห้าครับมา คู่นี้ชกกันต่างประเทศนะครับไม่แน่ใจว่าประเทศอะไรครับ เตะขวาครับมารามอน ขึ้นมาหัวเลยครับ ปัจจุบันนี้ทั้งคู่เสียชีวิตแล้วทั้งคู่นะครับ รามอนกับแสงเทียนน้อย ย้อนชมประวัติศาสตร์ครับนี่ครับคู่นี้ครับ ยกที่ห้ายกสุดท้ายฮะ หลังจากที่แสงเทียนน้อยเรียกเลือดได้แล้วนะครับมาจากรามอนเดกเกอร์ เตะขวาฮะเตะขวาคืนครับรามอน ชิงออกอาวุธนะครับยกนี้เตะขวาครับ วนเข้าหาครับ เตะขวาครับรามอนมา จังหวะออกแข้งออกหมัดนี่อันตรายนะครับรามอน ออกได้หนักครับลำหักลำโค่นนี่โห เด็ดขาด แสงเทียนก็ ครบเครื่องฮะมวย ไอ คิว เตะขวาหนึ่งดอกครับ สวย จังหวะ มา จังหวะไม่ประติดประต่อนะครับ ถีบออกครับ แสงเทียนลักตัวแล้วครับตอนนี้ไม่ให้เข้าใกล้ฮะ เตะขวาครับรามอนมา มา อีกยกเดียวฮะถีบ แสงเทียนมีโอกาสก็ไม่ทำนะฮะ ยังไงครับออต่อยขวาครับถีบออกฮะ เตะซ้ายครับรามอน ถีบออกครับแสงเทียนน้อย แหมจังหวะต่อยไม่ได้ต่อยฮะ โอ้ยสวยครับเตะซ้ายดอกนี้ครับ มาเตะรวบครับ แสงเทียนโยนเข่ามาฮะ โอ้ยเตะขวาดูจังหวะออกแข้งของรามอนฮะน่ากลัวนะฮะ ออกได้หนักหน่วงจริงครับตีเข่าซ้ายครับแสงเทียนน้อย จังหวะจะต่อยโดนทีบครับ ออกได้น่ากลัวจริงครับรามอนเดกเกอร์ทั้งหมัดทั้งเข่านะครับ หมัดเตะเข่าเนี่ยโอ้โห โยกเข้าหาครับมา รวบได้ครับตี ตีครับ มา ปลายยก ที่ห้านะครับ ตีครับมา ตีตีรอเวลาครับ มาอีกหน่อยเดียวฮะ หมดยกที่ห้าครับ ไม่รู้แกพูดอะไรครับมา วันนั้นรามอนเดกเกอร์เป็นฝ่ายเอาชนะแสงเทียนน้อยไปนะครับโอ้โหชนะแบบงุนงง